รางวัลจะเป็นของคนที่อดทนรอคอยความสำเร็จได้เท่านั้น ข้าวผัดกุ้งเพิ่มหมูกรอบลูกเทวดาของแม่ขอมาจัดไปเลยเพราะคุณแม่มีซอสเทวดาไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องยากในการทำอาหารหลังจากที่คุณแม่สอนนักเรียนออนไลน์ทำหมูกรอบและสูตรซอสอเนกประสงค์นะคะลูกชายก็บอกว่าจะกินหมูกรอบแล้วก็ กุ้งเอาไปผัดเป็นข้าวผัดนะคะคุณแม่ก็จัดให้เลยนี่ค่ะใส่เนยลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่กุ้งลงไปผัดผัดผัดแบบนี้นะคะให้กุ้งสุกนิดหน่อยแล้วก็ตักขึ้นมาก่อนค่ะแล้วตีไข่ลงไปนี่คือไข่แฝดของลูกเทวดานะคะนี่ค่ะผัดไปผัดมาจนเกือบจะสุกแบบนี้เลยนะคะใส่ข้าวใส่หมูกรอบใส่กุ้งที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะนี่เห็นไหมคะแล้วก็ใส่ต้นหอมใส่ซอสอเนกประสงค์ไปแค่ช้อนเดียวนะคะคนไปคนมาก็จัดเสิร์ฟลูกเทวดาได้เลย สูตรนี้คือสูตรเปิดร้านอาหารตามสั่งทั้งหมดเลยนะคะมีคำถามเข้ามาคำถามหนึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะคะบอกว่าแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงหนูจะไปเปิดร้านอาหารแล้ววิธีการตวงล่ะเท่าไหร่เพราะในคลิปอ่าที่ขึ้นไวรัลนะคะที่ปักหมุดไว้นั้นสูตรซอสเนี่ย มันไม่ได้บอกนะคะว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ใช่ไหมคะโอ้หลายๆท่านก็คอมเมนต์ถามเข้ามาเยอะแยะมากมายการหมักหมูแบบเดิมๆนะคะการผัดแบบเดิมๆเราต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเรียงไว้แบบนี้ใช่ไหมคะมันมันจะทำให้เราช้าค่ะเวลาการผัดนะคะเนี่ยเราจะตัดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกอย่างมารวมอยู่ในซอสอ่าปรุงรสสำเร็จซอสอเนกประสงค์นี่คือการหมักแบบสมัยเดิมๆนี่คือการหมักหมูเด้งหรือว่าการหมักหมูที่จะทำต้มจืดนะคะทำแบบสมัยเดิมๆมันช้าค่ะซอสตัวนี้ตัวเดียวนะคะน้ำมันหอย สี่พันห้าร้อย กรัมค่ะซอสฝาเขียวห้าร้อยกรัมนะคะแล้วตามด้วยน้ำตาลนะคะนี่คือน้ำตาลทรายขาวนะคะสามร้อยกรัมค่ะแล้ว ผงรสดีนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็ผงชูรสหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะพริกไทยเพิ่มความจัดจ้านอีกนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะแล้วก็จะมีคำถามตามมาอีกนะคะว่ามันต้องเอาไปเคี่ยวในเหมือนในคลิปของแม่เลี้ยงนั่นไหมอันนั้นคือนะคะถ้าเราใช้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ใช้ไม่ค่อยเยอะเราควรที่จะเอาไปเคี่ยวนะคะการเคี่ยวของเขานะคะมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างละลายไวนะคะแต่เห็นไหมคะนี่พริกไทยยังลอยๆอยู่เห็นไหมคะแต่มันก็ใช้ได้ส่วนร้านแม่เลี้ยงไม่เคี่ยวค่ะอ่าไม่เกิน สองสาม วัน สี่พันห้าร้อย กรัมนี้ก็หมดค่ะการราดข้าวหนึ่งช้อนใช้แบบนี้นะคะแล้วเป็นกับข้าวสองช้อนนะคะช้อนอันนี้นะคะซื้อตามร้านยี่สิบบาทได้เลยค่ะนะคะนะคะน้ำมันหอยให้เขาดูนะคะนั่นคือหมูหมูทอดน้ำปลาทอดไก่นี่คือการผัดนะคะจำนวนเยอะๆเห็นไหมคะ หมูสามกิโลแบบนี้ค่ะผัดนี่นี่คืออาหารเหนือก็นำซอสตัวนี้มาผัดได้นะคะไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยนี่คือแกงโฮะนะคะอาหารเหนือนี่คือแกงฮังเลนะคะเนี่ยอาหารเหนือสามารถใช้ได้ค่ะจะทำให้รสชาตินั้นอร่อยกลมกล่อมไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยนะคะ อาหารเหนือยังไม่พอนะคะ แล้วก็ไปอาหารใต้นี่คือคั่วกลิ้งนะคะ เราแค่ไปหาซื้อพริกแกงตามห้างนะคะพริกแกงคั่วกลิ้งมาแล้วก็ผัดด้วยซอสปรุงรสสำเร็จของร้านแม่เลี้ยงกุ้งนะคะ อ่าเห็นไหมคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะทานสุกี้ก็ช่างอะไรก็ช่างนะคะ นี่เห็นไหมคะ หน้าตาสวยงามนะคะ อร่อยด้วยทานสุกี้นะคะ ซอสตัวนี้ยังเป็นเอาไปใส่ในน้ำซุปได้นะคะ เราไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยจะหอมมากๆนะคะ เราไปราดเวลาเราไปทานอ่าชาบูนั่นนี่เขาจะราดซอสมาแบบนี้ใช่ไหมคะอันมันคืออันเดียวกันค่ะ เราราดแล้วก็คลุกๆแบบนี้นะคะ กุ้งปลาหมึกปกติมันไม่ได้หมักนะส่วนหมูเนื้อพวกนี้มันหมักแล้ว เราก็ราดนะ